ทำหน้าที่ว่าที่สะใภ้แอฟเข้าบ้านนนกุลร่วม Happy Birthday คุณแม่ ถือเป็นโมเมนต์ที่ดีต่อใจมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับคู่ของแอฟ ทักษอรกับนนกุลชานนท์กับโมเมนต์ล่าสุดนนกุลได้ควงแอฟ ทักษอรไปฉลองวันเกิดคุณแม่พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวสันตินธรกุลและทุกคนนั้นก็ดูสนิทกับแอฟ ทักษอรมากๆด้านนนกุลได้ลงภาพโมเมนต์อบอุ่นและแคปชั่น Happy Birthday to Mom ในขณะที่แฟนๆ นอกจากมาร่วม Happy Birthday คุณแม่ของหนุ่มนนกุลแล้ว ก็ยังเข้ามาชมความหวานของนนกุลและแอฟเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ เป็นครอบครัวที่น่ารักและก็อบอุ่นมากๆเลยล่ะค่ะ เห็นภาพครอบครัวแบบเนี้ย เอฟ ซี แอฟนนชุ่มฉ่ำหัวใจเป็นที่สุดเลยล่ะค่ะร่วมสุขสันต์วันเกิดให้กับคุณแม่ด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ